พอแล้วพอแล้วยกเลย ยกเลยยกเลย จ้ะโอเค ได้ สวัสดีค่ะถึงแล้วเอ้า นี่ ทรายนะคะทรายวันนี้เอามาลงแล้วค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รออยู่นะคะก็จะ ลงทรายให้เจ้าช้างทองคำภูดอยทองแท้นะคะให้ได้ ได้เล่นกันเนาะอ่ะ ก็ นี่เลยกำลัง ทราย ช่วงนี้น้ำท่วมด้วยนะคะ เอาทรายช่วงนี้น้ำท่วมโอ้ยราคาทรายก็ สูงพอควร เอา โยโยกโยกโยก เอา ไม่รู้ถอยตั้งลำใหม่ <laughs> ถอยตั้งลำใหม่
ก็งงเลยครับเพราะว่าไม่เคยขับรถพ่วงด้วย
<laughs>
ดูแล้วมันเหมือนจะขับยากกว่ารถหัวลากครับ โอ้เจ๊ขับได้ไง เอาเป่าเป่าไว้เป่า แก้มมันมันร้องแล้วมันปิดตาเราเลยทุกวัน เลยตรงมาเลยตรงมาก่อนตรงมาเลย
บอกให้เจ๊กิฟออกมาไม่ออกมาเหรอ
โอ้น่าจะไม่ว่าง
ยังไม่ได้โทรหา
ไอ้รูปหล่อคนที่สองกว่าจะไปโรงเรียนได้
อ๋อ
ต้องให้ไปอีกไปโรงเรียน
อ่ะเราจะ ลงทรายกันนะคะถอยลงทรายลงตรงนี้เลย
ตรงไงตรงเลยตรงเลย
เอาตรงๆ อ๋อ นี่จะเอาลงตรงนี้ใช่ไหม จะเอาลงตรงนี้นะเหรอ
คนนึงมันแรงกว่ารถนะครับผมว่า เออเอาเลยครับเอาเลย
ยกเลย ยกเดี๋ยวมันก็ไหล
เป็นสูตรครับผม อ่ามันเป็นสูตรมันเป็นสูตร แม่ครับคนแรงคัก คนน่ะมันแรงกว่ารถนะครับผมดูนะ เออ ถอยไปถอยมานี่จะไปตรงไหนกันนี่ เดียว ลื่นว่ะ ลื่นมันลื่นว่ะ
มันลื่นแหละมุมนู้นน่ะ
เออ
เอาตรงนี้แหละเมื่อกี้น่ะรถไถดันเอา โอ้น่ะมันเป็นขี้ตมตรงนั้นมันลื่น
นี่
มาไม่ได้
ได้เข้าได้ที่ไหนเอาตอนนั้นแหละเริ่มจะว่าบุญนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปหามาดึงสิบล้อเด้
เอาไปเอาแม่ครูโอเคเข้ามาลากอีกครึ่งเลย
เดี๋ยวได้ไปวุ่นวายฝั่งนู้นแหละ
โอ้ตั้งลำได้แล้วนะตอนนี้น่าจะเข้าได้ อ่า งอรออะไรเด้ เอาเลยเด้ เออเอาเลย เด้เออ เออ เออ
พอแล้วพอแล้วยกเลย ยกเลยยกเลย
เออ
ดู <laughs>
เฮ้ยขอบคุณนะครับคุณ ไม่ได้ให้มายกยกช้างออกนะมาเททรายแล้ว โอ้ เออ โอ้ทรายสวยจริงๆนะแม่แม่สิ นะครับทราย เนื้อเลยเหมือนทองเลยนะ
โอ้ย เบิ้ลสับอยู่
ไปเลยได้อยู่
หายหมดแล้ว
ใช้รถกูรถเมียว่าช่างเหี่ยวว่า
<laughs>
ใช้รถกูรถเมีย
ไอ
งั้นเร็ว้ เออเอา อ่ะเป็นที่ไปแล้วนะครับโอ้ยนะครับหนึ่งเที่ยว
อันนี้ตัวลูก
อ่าหนึ่งเที่ยวนะครับตัวลูกนะครับผม โอ้ทองคำได้เล่นดินทรายอย่างสบายแล้วนะแม่แม่ทีนี้ นี่สุดยอดช่างเหี่ยว สุดยอดช่างเหี่ยวแล้วอ่า ธรรมดานะดูคนก็รู้นะครับผม
เออ ร้องทำไม
นะครับผมทราย
ได้แล้วค่ะก็ลงเรียบร้อยนะคะเหลือเหลือตัวแม่เหลือตัวแม่
ถ้าได้หลักละกองหลักละกองโอ้ยสุดยอด หลักละหนึ่งกอง ตรงนี้ก็ได้ เออ วันนี้มาทำอะไรกัน พ่อควานอ๋อวันนี้เททรายให้ลูกๆครับผม เททรายให้ลูกๆนะครับ อ่าเพิ่มความสนุกของแม่ เอฟ ซี
อ่ะลงตัวลูกกันต่อค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะตัวแม่ตัวแม่ค่ะเราจะดั้มตัวแม่นะคะที่ตัวลูกก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะคะมุมนั้น ออกไป
ฮะก็ลูกแค่น้ำน้ำหน่อยนะนี่นะ โอ้เออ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 
ก็โยกอีก โยกโยกว่าให้มันไหลก็โยกโยกโยกเมื่อกี้อ่ะ
เออ
เออนั่นแหละ
ถอยหน่อยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงแล้วถอยนิดนึง เอาลงแล้วถอยนิดนึง
เออเอาลงแล้วก็ถอยนิดนึงนี่มันก็ให้มันพ้นตรงนี้แหม มันก็ดึงขึ้นได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอากระบะลงหน่อย
ให้มันพ้นตรงนั้นมันก็ยกได้สูงอยู่นะ
เอาทำนิดนึงนิดนึง ฮะ
เออ ขึ้นไปโกยเลย <laughs>
เอาเอาเอาไปไปนู่นนี่ได้ ออกไปก่อน เดี๋ยวไอ้คอยโยนลงมือบ้านอ่ะ เรื่องไง เดี๋ยวมาดู เออถ้าให้กูถอยไปนู่น
ใช่มันยก
ก็แล้ว
มันยกดั้มได้สูงกว่าตรงกลางไง มันมีนี่มันมีพื้นที่กว่า
ถอยขึ้นมาตรงนี้ได้ ได้อยู่ เอ๊ะเดี๋ยวถอยขึ้นมานี่เลยไอ้ขับหัวไปนู่นถอยขึ้นมานี่ยืดโซ่มาตรงนี้
จอดตรงนี้ไหมล่ะ อันนี้ของใคร
นี่เขา ได้อยู่ตัวขับตรงนี้
แล้วจะจอดตรงนี้ไหมล่ะ
จอดก็ได้อยู่ตรงนี้หน่อย
นี่เอา
ก็ไอ้นั้นหมูพ้นหนึ่งแล้ว
เออพ้นยิงแล้วเนี่ยนะพ้นยิงพ้นยิง
ตรงนี้ไง
เออได้ ได้
คุณจะเอาตรงนี้
ตรงไหนได้ขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้ตรงนี้
เออ นี่เอาก็ขึ้นมาแล้วขยับลงไปนู่นไง
สุดยอดช่างเอี่ยวโอ้ไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องให้ช่างเอี่ยวอยู่แล้วครับผม อ่า เป็นเรื่องแบบลุยๆนี่ต้องให้ช่างเอียวแต่รถไม่ติดยังขับไม่ติดครับไม่มีหายาก แต่รถไม่ติดยังขับไม่ติดครับไม่ธรรมดาครับ อ่าเดี๋ยวทรายมาแล้วก็จะได้เอาลูกๆเข้าร่มนะครับผมแดดก็มาแล้วนะแม่ อ่าเริ่มแล้วเริ่มเล่นทรายแล้วตอนนี้ นี่นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเอาอาบน้ำให้เอาทองคำไปขัดสีชวีวันก่อนอ่าไปล้างล้างตัวก่อน ให้เขาไปช่วยถูตัวก่อนนะครับวันนี้อ่าเททรายให้เสร็จก่อนรถสิบล้อของช่างเอียว สวยครับ
อ่ะ ขยับขยับค่ะ กีลงตรงนี้ได้กระโปดหนึ่งอ่ะลงได้กระโปดหนึ่งเขาบอก เดี๋ยวไปลง ลงตรงนั้นเพิ่มอีก อืม หักซ้ายไปเลยเขาจะเข้าตรงอัน ควานแจ็คกันแหละ ไปเลย ไปไป จะตกใจค่ะทองคำตก ไอ้เอ็กไปเอ็ก
เฮ้ยมันต่อด้วยเฮ้ยหยุดหยุดตรงตรง ต่อ
พอ
โอ้ เอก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  พอพอพอ
มันตรงอันนั้นพอดีหรือเปล่านั่นเดินหน้าไปหน่อย อันนั้นนั้น ไอ้ถอยหลังหน่อย เออได้อยู่นึกว่าไม่ได้หนูตรงนู้นค่ะมุมดูมุมนู้น อ๋อ เดินหน้า ลง
พอยัง พอยังข้างบนข้างบนพอยังเดินหน้านิดนึง
ไม่เออเดินหน้าไปเดินหน้าได้ไป เอาลงเอาลงเอาลง พอเออ หมดแล้วเหรอ เทข้างนอกก็ได้
นี่แหละครับ
อ่ะ เรียบร้อยค่ะทราย หนึ่งพ่วงนะคะอันนั้นเป็นกอง ตัวลูกอยู่โน่นนี่ตัวแม่สองกอง นี่ก็ดำเพิ่มเติมนะคะเพิ่ม ยังไม่หมดเอาใส่ตรงนั้นแหละเออ
พอดีเลยเหมาะเจาะเลยตรงนั้น อ่า โอ้ถ้าได้มาอีกพ่วงหนึ่งนี่เหมาะเลยนะแม่แม่ เออนะครับผม
<laughs> อ่าโอเคค่ะ
ตรงนี้นะผมนะตรงนี้
โอเคค่ะก็เรียบร้อยนะคะจบสายสายหนึ่งพ่วงค่ะ นี่ ช่วงนี้ก็ราคาทรายขึ้นนะคะน้ำท่วม น้ำท่วมอันนี้ก็เป็นทรายสวยนะคะที่ใช้งานปกติไม่ใช่ทรายขี้เป็ดนะคะทรายสวยนะโอเคค่ะ เอฟ ซี เจอกันค่ะเรียบร้อยค่ะ นี่พอได้เล่นแล้วจะได้เล่นแล้วค่ะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ปากกลางแม่สานะครับ